เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการนาทีทองของแท้ของดีส่งฟรีทั่วประเทศ
หน้าที่ทองของแท้ของดีส่งฟรีทั่วประเท ศ
คุณผู้ชมคะตอนนี้มีเวลาเพียง 10 นาทีเท่านั้นนะคะ ในการซื้อของดีมีประสิทธิภาพในราคาสุดพิเศษค่ะ เริ่มจับเวลาเลยนะคะ 3 2 1 เริ่มค่ะ
เริ่มต้นแล้วค่ะกับความพิเศษในวันนี้ค่ะกับหน้าที่ทองพบกับเชลี่ค่ะ
กิฟค่ะ
แหมเจอหน้าเราสองคนเมื่อไหร่ค่ะนั่นหมายถึงว่าความพิเศษของโปรโมชั่นเนี่ยมานำเสนอถึงหน้าจอกันเลยและวันนี้ค่ะเรามีนาทีทองค่ะของผลิตภัณฑ์เพียวมาฝากกันด้วยแต่ว่าจะมีเป็นเซตอะไรบ้างนั้นราคาอยู่ที่เท่าไหร่คุ้มขนาดไหนไปฟังน้องกิฟกันเลยค่ะ
ฟังทางนี้เลยค่ะ ใครที่อยากเพิ่มผลผลิตนะคะ เซ็ตเพิ่มไวคูณ 3 ค่ะ เพิ่มน้ำหนักเพิ่มผลผลิตค่ะซุปเปอร์เพียว 2 ขวด เพียวเวิร์ก 2 ขวด เพียวพาวเวอร์ 2 ขวด จากราคาปกตินะคะ 9,540 บาท แต่วันนี้เราขายเพียงแค่ 2,999 บาทเท่านั้นค่ะ ยังไม่พอนะคะ แถมฟรีไปเลย เพียวผงอีก 4 ซอง และเพียวเอ็กอีก 4 ซองค่ะ มูลค่าของแถมอยู่ที่ 3,200 บาทนะคะ
โอ้โหแค่ฟังโปรโมชั่นก็คุ้มค่าแล้วนะคะดังนั้นค่ะความพิเศษแบบนี้นะคะต้องรีบโทรกันเข้ามาเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าความพิเศษแบบนี้เนี่ยมีเวลาไม่นานแล้วก็ตอนนี้เริ่มนับถอยหลังกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับความพิเศษค่ะของผลิตภัณฑ์เพียวนะคะกับชุดนี้เนี่ยเขามีคุณสมบัติอะไรกันบ้างนั้นช่วยในเรื่องของอะไรมาฟังกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับตัวแรกกันเลยค่ะแหมมันต้องเริ่มด้วยของการบำรุงกันก่อนค่ะสำหรับการบำรุงค่ะแนะนำเป็นตัวซุปเปอร์เพียวขวดเดียวเอาอยู่
เอาอยู่
เพราะเขาเป็นตัวช่วยทั้งในเรื่องของการบำรุงแล้วก็ป้องกันโรคแมลงศัตรูพืชไปในตัวค่ะพอบำรุงเสร็จไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ยก็ถึงเวลาที่จะต้องติดดอกติดผลผลิตกันบ้างค่ะก็นี่เลยค่ะเพียวเวิร์คค่ะเป็นตัวช่วยเพิ่มผลผลิตคูณ2กันไปเลยตัวนี้จะช่วยเน้นในเรื่องของการติดดอกติดผลนะคะขั้วเหนียวทำให้มีขนาดใหญ่ผิวสวยรสชาติดีค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครกำลังมีปัญหากุ้มอกกุ้มใจว่าช่วงนี้เนี่ยฝนมันตกแล้วพอถึงเวลาฉีดอาหารไปเรียบร้อยแล้วให้อาหารพืชไปอาจจะเครียดว่าเอ๊ะฉีดไปแล้วฝนมันตกพืชที่เราปลูกจะได้รับสารอาหารหรือเปล่าไม่ต้องกังวลใจค่ะเพราะว่าเรามีตัวช่วยดีๆค่ะอยู่ในเซตนี้เรียบร้อยแล้วอย่างเพียวพาวเวอร์นั่นเองสำหรับเพียวพาวเวอร์ค่ะช่วยในเรื่องของการดูดซึมไม่ถึง5นาทีค่ะและยังช่วยควบคุมไข่น้อยไข่แมลงและเอาไปช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลน้ำด้วยเหนือสิ่งอื่นใดช่วยในเรื่องของความประหยัดเพราะว่าเขาจะไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของสารอาหารที่เราใช้อยู่เราก็ไปลดปริมาณมันก็ช่วยทำให้เราลดต้นทุนไปได้อีกน
ว้ ว้าวแต่ยังไม่พอนะคะพี่เชอรี่เรายังมีของแถมเด็ดๆอีก 2 อย่างค่ะ ก็คือเพียวผงค่ะ เพียวผงเนี่ยเขาจะเป็นสารอาหารที่พืชต้องการอย่างครบถ้วนเลย มีทั้งธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองและจุลธาตุอาหารต่างๆนะคะ อยู่ในซองนี้ซองเดียวเลยนะคะ
โอ้ สุดยอด
ยังไม่พอนะคะ ยังมีเพียว X ด้วยเพียว X เนี่ยเป็นสารอินทรีย์ป้องกันโรคแมลงค่ะ ใครที่มีปัญหาเพี้ยหนอนอะไรต่างๆเนี่ยมารบกวนพืชของเรานะคะ สามารถที่จะใช้เพียว X ฉีดไปได้เลยค่ะ
โอ้โหบอกเลยว่าชุดนี้เนี่ยแน่นมากๆแน่นทั้งในเรื่องของการดูแลแน่นทั้งในเรื่องของเอาไปเป็นตัวช่วยป้องกันในเรื่องของพวกโรคแมลงศัตรูพืชค่ะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากแบบนี้เนี่ยหาไม่ได้แล้วนอกจากนาทีทองเท่านั้นค่ะไปเป็นตัวช่วยในเรื่องของการทำเกษตรนะไม่ว่าท่านจะปลูกข้าวพืชไร่พืชสวนไม้ดอกไม้ประดับค่ะพืชผักสวนครัวไม้ใบคือง่ายๆเลยปลูกอะไรก็แล้วแต่ค่ะเอาไปใช้เถอะค่ะรับรองว่าประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนจ้า
สุดยอดค่ะนับรองเลยว่าใช้เพียวไปแล้วเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะเพราะว่าเรามีรีวิวจากเกษตรกร้ทั่วประเทศเลยอย่างเช่นคุณลุงสนั่นค่ะพี่เชอรี่ค่ะอยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองเนี่ยเขาปลูกทุเรียนนะคะได้ทุเรียนเนี่ย30
โอ ใช่ ค่ะ
ล้านต่อปีเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ว้าว
เพราะฉะนั้นไม่ใช้ไม่ได้แล้วนะคะสำหรับโปรนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ
ถูกต้องแล้วอย่างที่น้องกิฟบอกค่ะโปรนี้เหมาะมากเพราะว่าอะไรเขาเอาไปช่วยในเรื่องของการเพิ่มน้ำหนักแล้วก็เพิ่มผลผลิตนะแต่ยังไม่พอยังมีอีกหนึ่งเคสค่ะสำหรับใครที่ปลูกนะคะผักสวนครัวค่ะหรือว่าเป็นพริกนะอันนี้เนี่ยเป็นพริก super hot ค่ะแล้วก็เชอรี่แล้วก็น้องๆเนี่ยไปบุกถึงที่มาเลยก่อนหน้านี้คือมีปัญหาค่ะคือพริกต้นโทรมใบเหลืองใบหงิกผลผลิตของพริก super hot ก็ไม่มีพอใช้ผลิตภัณฑ์เพียวเข้าไปเรียบร้อยแล้วตกใจเลย
โอ้โห
วิเดี๋ยวนะทำไมมันมหัศจรรย์ขนาดนี้คือจากต้นเหลืองต้นโทรมมันฟื้นคืนชีพแล้วก็เก็บผลผลิตไม่หวัดไม่ไหวกันเลย
โอ้โหและตอนนี้เวลาของเราก็เหลือเพียงแค่5นาทีสุดท้ายแล้วนะคะเพราะฉะนั้นรีบๆกันหน่อยนะคะกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะต้องรีบจริงๆค่ะรีบโทรกันเข้ามาเลยเพราะว่าตอนนี้ค่ะเสียงโทรศัพท์เนี่ยดังมากรัวๆกันเลยเพราะว่าพิเศษจริงๆคือจ่ายในราคา 2,999 บาทแต่ท่านได้รับไปทั้งหมดนี้เลยคุ้มมากจริงๆ
ของเยอะมากๆเลยจ่าย 3,000 มีเงินทอนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ถูกต้องแล้วโอ้โหเนี่ยครบเซตเลยทั้งบำรุงด้วยนะเพิ่มผลผลิตแล้วก็เอาไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพป้องกันโรคแมลงศัตรูพืชจะหาที่ไหนได้หาที่ไหนไม่ได้หรอกนอกจากที่นาทีทองเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะใครที่อยากลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตจัดโปรนี้ได้เลยนะคะ
ว่าแล้วก็น้องกิฟเรามาย้ำโปรกันอีกรอบดีกว่า
ได้เลยค่ะใครที่อยากเพิ่มผลผลิตฟังทางนี้เลยค่ะเซ็ตเพิ่มไวคูณ3ค่ะเพิ่มน้ำหนักเพิ่มผลผลิตค่ะ ซื้อซุปเปอร์เพียว2ขวดเพียวเวิร์ก2ขวดเพียวพาวเวอร์2ขวดจากราคาปกติ 9,540 บาทนะคะแต่เฉพาะนาทีทองเท่านั้นลดเหลือเพียงแค่ 9,999 บาทเท่านั้นนะคะ ยังไม่พอนะคะ แถมฟรีไปเลยเพียวผงอีก 4 ซอง และเพียวเอ็กอีก 4 ซองค่ะ มูลค่าของแถม 3,200 บาทค่ะ
โอ้โห คือจะบอกว่าสำหรับเซตนี้เนี่ยแค่มูลค่าของของแถมก็คุ้มค่ามากแล้วค่ะ คิดดูนะ จ่ายในราคาไม่ถึง 3,000 บาท แต่ท่านได้ไปทั้งหมดเลย ทั้งในเรื่องของการอะไร ทั้งบำรุงป้องกันโรคแมลง ทั้งเพิ่มผลผลิต เอาไปเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็เอาไปป้องกันในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเพี้ยหนอนใบจุดใบด่างรากเน่าโคนเน่าคือสารพัดปัญหาจริงๆเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากเขาจะช่วยทำให้เพิ่มผลผลิตแล้วเขายังลดต้นทุนด้วยลดค่าปุ๋ยค่ายาได้เกินครึ่งเลยค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหอันนี้ เนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอะไร ปกติแล้วเนี่ยเกษตรกรเนี่ยจะหมดไปกับในเรื่องของค่าปุ๋ยค่ายาตัวบำรุงป้องกันโรคแมลงสารพัดปัญหาเลยนะ คือแต่ละชนิดเนี่ยตอนนี้ก็ราคาแพงมาก ดังนั้นค่ะ ถ้าอยากลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วก็ที่สำคัญคือปลอดภัยด้วย นี่เลยค่ะ แนะนำกันไปเลยกับชุดนี้ไปเลยจ้า
และตอนนี้เวลาของเราก็เหลือน้อยลงมาทุกทีแล้วค่ะ เหลือเพียงแค่ 3 นาทีเท่านั้นแล้วนะคะ 3 นาทีสุดท้ายรีบจัดโปรนี้ได้เลยนะคะ
และใครที่กำลังแบบอุ๊ยจะสั่งดีไม่สั่งดีไม่ต้องคิดนานแล้วค่ะเพราะว่าความคุ้มค่าแบบนี้เนี่ยมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะอย่าตัดสินใจช้าอย่าตัดสินใจนานเพราะถ้าหมดเวลาแล้วท่านจะเสียใจนั่นเองนะ
และที่สำคัญคือตอนนี้สายกริ้งกลางกริ้งกลางมากเลย ทีมงานกระซิบมาบอกว่าเหลือเพียงแค่ไม่ถึง 10 สายเท่านั้นแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะไม่ถึง
ว้าว
10 สาย คุณจะได้โปรโมชั่นนี้หรือเปล่า
ต้องรีบเลยรีบเลยรีบเลยกับความคุ้มค่าแบบนี้ค่ะกับความคุ้มค่าความพิเศษแบบนี้ชลีแล้วก็น้องกิฟเนี่ยนำมาฝากให้ถึงหน้าจอคือบอกว่ายิงตรงกันเลยนะคือตอนนี้เนี่ยถึงเวลาแค่ว่าหยิบโทรศัพท์แล้วก็กดเข้ามาโทรสั่งเท่านั้นเองนะอย่าตัดสินใจช้าค่ะเพราะว่าไม่อยากให้พลาดกับความคุ้มค่าแบบนี้จริงๆ
ค่ะรีบเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าแถมยังเพิ่มกำไรได้ด้วยนะคะพี่เชอรี่ค่ะใครที่อยากมีเงินล้านเหมือนคุณลุงสนั่นนะ
ว้าว อันนี้เนี่ยแบบ อ๋อ อันนี้ รีบเลยต้องรีบเลยค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเกษตรกรเงินล้านจริงๆแล้วไม่ใช่แค่เงินล้านนะหลักแบบโอ้โห10 ล้านขึ้นเลยนะอันนี้บอกเลย
โอ้โห 10 ล้านขึ้น
เนี่ยแหละตัวช่วยดีๆอย่างผลิตภัณฑ์เพียวนี่แหละ
นี่เลยค่ะ ไม่จัดไม่ได้แล้วนะคะ กับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ค่ะ
และที่สำคัญค่ะอย่าลืมนะว่าถ้าเกิดว่าท่านไปใช้พวกปุ๋ยหรือว่าสารเคมีหรือยาฆ่าแมลงมากๆพวกนี้มันมี ตกค้างคืออันแรกเลยตกค้างในร่างกายของเราถ้าเราเป็นคนฉีดตกค้างในผู้บริโภคแล้วก็ที่สำคัญตกค้างในดินถ้าเกิดว่าใช้ไปนานๆมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของทำให้ดินเสื่อมดินเสียปลูกอะไรมันก็ไม่เจริญเติบโตไม่มีผลผลิตเราก็ต้องมาเครียดอีกนะดังนั้นนี่เลยจ้ามีตัวช่วยแบบนี้แล้วเอาไปใช้เลยดีกว่าจ้า
และตอนนี้ก็เหลือเวลาเพียงแค่1นาทีสุดท้ายแล้วนะคะ1นาทีสุดท้ายใครที่ได้โปรนี้ไปครองเนี่ยต้องบอกว่าโชคดีมากๆเลยค่ะ
ดังนั้นค่ะดังนั้นรีบโทรกันเข้ามาเลยท่านจะได้เป็นผู้โชคดีมีเงินเข้ากระเป๋าเป็นกอบเป็นกำนั่นเอง
โอ้โหรับกำไรกันรัวๆเลยเอาไปขายที่ไหนก็มีแต่คนอ้าแขนรับซื้อเพราะว่าเขาปลอดสารเคมีไม่มีสารเคมีนะคะเป็นสารอินทรีย์
ถูกต้อง
100% ค่ะสกัดจากธรรมชาติเลยนะคะ
ว้าวว้าวสุดยอดมากๆเลยเราก็ความพิเศษแบบนี้ค่ะจะมีทุกครั้งเลยนะถ้าเกิดว่าเจอชิลลี่แล้วก็น้องกิฟนะจ๊ะดังนั้นค่ะความพิเศษแบบนี้ต้องรีบจัดกันเลย
เหลือเวลาเพียงไม่ถึง1นาทีแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะและจำนวนสิทธิ์เนี่ยก็เหลือน้อยลงทุกทีแล้วเพราะฉะนั้นรีบๆกันหน่อยนะคะ
จัดกันไปเลยค่ะสำหรับเซตนะคะเพิ่มน้ำหนักเพิ่มผลผลิตกับความคุ้มค่าแบบนี้ไปเป็นตัวช่วยในเรื่องของการทำเกษตรไม่ว่าท่านจะเป็นเกษตรกรมือใหม่เกษตรกรมือเก่าหรือว่าทำการปลูกในบริเวณบ้านก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ
โอ้โหตอนนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะครั้งหน้าเราจะมีโปรอะไรดีๆเด็ดๆมาฝากอีกบ้างติดตามชมได้เลยนะคะวันนี้เราสองคนต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ